ดวงจันทร์ก็เป็นใจนะครับ มีหลายสีมีสีเขียวสีเหลืองสีส้มนะครับ แล้วก็มีสีฟ้าปนนิดๆนะฮะหรืออาจจะ คิดไปเองก็ได้นะฮะ ที่สำคัญเนี่ย ค่ำคืนนี้เป็นใจจริงๆนะฮะในการทำน้ำมนต์ นาคราช สำหรับวิชาอาโปกัมฐานนาคราชสื่อวิญญาณนะครับ ได้รับพลังจากจันทราเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำมนต์ นาคราชนี้นะครับ น้ำมนต์นาคราชนี้เนี่ยสำคัญมากๆในวิชาอาโปกัมฐานนาคราชสื่อวิญญาณจะขาดไม่ได้เลยนะฮะสำหรับวิชานี้